คุณแม่ตั้งครรภ์อยากให้ลูกเกิดมาฉลาดและอารมณ์ดี คุณแม่ต้องทำแบบนี้ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึงสิ่งที่เราจะสามารถทำได้สำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ที่อยากให้ลูกของเราเกิดมาแล้วฉลาดแล้วก็อารมณ์ดี การที่ลูกของเราจะฉลาดแล้วก็อารมณ์ดีเนี่ยมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างด้วยกันนะคะ ซึ่งปัจจัยที่มีผลมากที่สุดในเรื่องของ ไอคิว นะคะ ก็คือเรื่องของกรรมพันธุ์นะคะ กรรมพันธุ์เนี่ย มีผลกับทารกในครรภ์มากที่สุด หรือว่ารอยหยักของสมองนั่นเอง แล้วต่อมาก็คือขึ้นอยู่กับการอบรมเลี้ยงดูสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็การอยู่กับคนนะคะที่ฉลาดที่อารมณ์ดีก็จะส่งผลทำให้ทารกเกิดมาเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดี ไอคิว ดี แล้วก็ EQ ที่ดีด้วยนั่นเองค่ะ คราวนี้ถ้าหากเราจะมีปัจจัยเสริมนะคะ นอกจากกรรมพันธุ์แล้ว มีสิ่งที่เราสามารถทำได้ที่เราจะกระตุ้นให้ทารกของเราเนี่ยมีความฉลาดนะคะ มีอารมณ์ดี มี ไอคิว ดีเลยตั้งแต่อยู่ในครรภ์ สิ่งแรกเลยที่คุณแม่ตั้งครรภ์ควรกระทำก็คือเรื่องของการกระตุ้นการสัมผัสระบบประสาทต่างๆของลูก ไม่ว่าจะกระตุ้นด้วยเสียงนะคะ เปิดเพลงให้ฟังพูดคุยกับลูกบ่อยๆ แสงนะคะ กระตุ้นใช้ไฟฉายนะคะ2ลูกผ่านผนังหน้าท้องของคุณแม่นะคะ เมื่อลูกอายุครรภ์ 4-5 เดือนขึ้นไปแล้วนะคะ หรือการสัมผัสนะ คุณพ่อคุณแม่กระตุ้นสัมผัสลูกบ่อยๆเนี่ยทำให้ลูกเนี่ยค่ะมีการพัฒนาในด้านของ ไอคิว และก็ EQ ดีมาก อันที่2นะคะ ตัวคุณแม่เองนะคะ จะต้องเป็นคนที่อารมณ์ดีด้วย มองโลกในแง่ดี อารมณ์ดีนะคะ มีสติปัญญา มีสมาธินะ มันศึกษาหาความรู้อยู่เสมอ สิ่งนี้ก็จะเป็นการเพิ่มนะคะ สติปัญญาให้กับทั้งตัวคุณแม่และก็ทารกในครรภ์นั่นเองค่ะ แล้วก็สิ่งที่3นะคะที่คุณแม่จะทำได้ดีก็คือการอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีๆหรืออยู่กับคนในบ้านหรือเพื่อนที่ทำงานนะคะ หรือว่าคนรอบข้างนะคะ ถ้าอยู่ในสิ่งที่ดีๆนะ จิตใจเราดีด้วยภายนอกดีด้วย ก็ทำให้ลูกในท้องของเรามี ไอคิว และ EQ ดีนั่นเองค่ะ แล้วก็สิ่งที่4นะคะ ก็คือเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะ นี่ก็มีส่วนสำคัญมากๆ นอกจากให้ทารกมีการเจริญเติบโตนะคะ อย่างเต็มที่ตามพัฒนาการนะคะ แต่ละช่วงอายุครรภ์แล้วคุณแม่ทานอาหารครบ5หมู่ เน้นประโยชน์แล้วก็คุณค่านะคะ อาหารมากกว่าการเน้นที่ทานตามใจปาก ยิ่งโดยเฉพาะนะคะ ในช่วง ไตรมาสแรกหรือว่า 12 สัปดาห์แรกนะคะ การรับประทานอาหารที่มีกลุ่มโฟเลตเยอะๆ หรือรับประทานยาบำรุงครรภ์นะ จะช่วยเสริมสร้าง ระบบประสาทของทารกในครรภ์ได้ดีมาก ทำให้ลูกของเราเนี่ยมี ไอคิว ที่ดีนั่นเองค่ะ แล้วก็สิ่งที่5ก็คือคุณแม่จะต้องรีบฝากครรภ์ทันทีที่รู้ว่าตั้งครรภ์ดีที่สุดนะคะ ควรฝากครรภ์ก่อน 12 สัปดาห์นะ รีบฝากท้องเร็วนะคะ คุณหมอก็จะ ประเมินนะคะหาปัจจัยหรือภาวะแทรกซ้อนความเสี่ยงนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นในขณะตั้งครรภ์สามารถวินิจฉัยได้เร็วรักษาได้เร็วนะคะเพราะฉะนั้นการฝากครรภ์ตามนัดฝากครรภ์ให้เร็วมีอะไรผิดปกติรีบไปพบคุณหมอก่อนนัดแล้วก็สิ่งสุดท้ายนะคะก็คือตัวที่คุณแม่นี่แหละอย่าลืมนะคะมาจากภายในเราด้วยอารมณ์ดีนะคะสมาธิดีนะคะมีสติที่ดี มันศึกษาหาความรู้อ่านหนังสือเยอะๆนะคะความรู้พัฒนาตนเองเยอะๆหนังสืออะไรก็ได้นะคะคุณแม่ไม่ต้องจำเป็นต้องวิชาการอย่างเดียวให้เรารู้สึกผ่อนคลายอารมณ์ดีถ้าคุณแม่อารมณ์ดีลูกอารมณ์ดีนะคะ ไอคิว ของลูกก็จะมีการพัฒนานั่นเองเพราะฉะนั้นทั้ง6สิ่งนี้ที่คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะควรที่จะกระทำอย่างยิ่งถ้าอยากให้ลูกของเราเกิดมาแล้วเป็นเด็กที่ฉลาดแล้วก็มีอารมณ์ดีนอกจากกรรมพันธุ์แล้วเราสามารถปฏิบัติได้นะคะสำหรับคุณแม่นี่คือเคล็ดลับความรู้ดีๆที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งและหัวใจกันด้วยเมื่อมีคลิปดีๆเกี่ยวกับแม่และเด็กเราจะได้เจอกันแล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ